อ่ะ
โอ
โอเคนะก็มาต่อกันจากช่วงเมื่อกี้นะอันก็เป็นรอบที่เท่าไหร่วะที่สองวะ
้
อ่า
รอบที่สองรอบที่สอง
โอเคมารอบที่สองนะมา
ทุกท่านอาจจะถามผมถามว่าทำไมคลิปแรกของ Kutcha ทำไมมันไม่มี ก็อยากจะบอกไปตรงๆก็ผมว่า ผมอัดแล้วแต่ว่าแม่งเจ๊งว่ะนะครับผมก็ถ้าใครอยากไปดูฉบับเต็มก็ไปดูของนะคุณซีโร่ของคุณครูหรือไม่ก็ของคุณไอซ์กันได้ครับผมนะครับ
อ่ะ อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะซอมบี้แถวนี้มันเถื่อนว่ะไม่แน่จริงก็อยู่
ไม่เถื่อนไม่เถื่อน
โอเค
ไม่ได้ฮะ
อืมอืม
อาจจะเป็นลูกของซูซูรันก็ได้
<laughs> สุสุรันเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
สุรัน
ดูตัวละโอ้โหดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
วอทำไมมันหกพันเลยวะ
ตีก่อนตีก่อน
ไปไปไป
โรงเรียนดิบโรงเรียนดิบ
อืมห้าวัน
โอ้นี่เถื่อนนะเนี่ย
แม่งเหมือนแบบพอโรงเรียนออกอะ
เฮ้ยหลัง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 มาแล้วมาแล้ว
อืม
ครับผม
ซอมบี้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 เยอะเว้ย
เถื่อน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 
บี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 
อย่างนี้ต้องตีอย่างนี้ต้องตีให้แตก
เนาะเถื่อนเถื่อนเนาะเถื่อนเนาะ
ไอ้ ตีทีขี้ไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวด้านข้างด้านข้างด้านข้าง
นี่
เถื่อนเนาะเถื่อนนะฮะอือ
นี่ โอ้โห
โอ้ยลายตา
เฮ้ยจ้า
เห็นแล้วแบบว่าแบบว่าสุดๆไปเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ตีตีกันให้ขี้
ตีเข้าไปกวด
ตีตี
ไหลให้ขี้กระจาย
กวดเข้าไปกวดเข้าไปกวดเข้าไป
อืม อือ
เดี๋ยว
นี่
เออเออ
ตันแป๊บบึม
นี่
เออ
นี่โอ้
ตันไหมตันไหม
อืม
โหโดนไปทีนึงโดน
อืมอืม
ตันโอ้โห
ไปอีกแล้วโดนไปอีกแล้วกวดเข้าไป
ตันแป๊บบึม
อืม
กวดเข้าไปกวดเข้าไปโอ้โห
ตี ตี
โอเคโอ
นี่เริ่ม
ตี
เค
บวกอะ
ตี
เริ่มเริ่มเริ่มมึนแล้วเริ่มมึนแล้ว
ตีตี
เริ่มมึนละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
ตอนนี้เริ่มลายตาแล้วไม่รู้ใครเป็นใครแล้วตอนนี้
ได้
เริ่มตาลายเดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มเริ่มเซแล้วเริ่ม
stamina หมด
stamina หมดด้วยนะ
อืม มี
อ่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
stamina หมดเมื่อกี้
ตอนนี้ตาตาเริ่มเป็นหัวกระยายเอ้ยไม่ใช่
อืม อืม ไม่ใช่แล้ว
มานานแล้วเป็นมา
เออ
เป็นมานานแล้วอ๋อเป็น
นานแล้ว
เออกรรม
มานานแล้วปัจจุบัน
ไปโอเคนะ
อุ้ย
ปัจจุบันนี้กำลังจะแต่งงานกัน
อ๋ออ่ะอ้าว
กำลังจะแต่งงานกันด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว what
อ่ะแล้วปกติเขาไม่ได้แต่งงานกันเหรอ
อ๋ออ๋อ
เออ
โอเค เขาเข้าหลังหลังประตูไงหลังประตู
อ๋อ
อืมกรรม
เฮ้ยเข้าประตูหลังเลยเหรอ
ว่าไปงั้น
เข้าประตูหลัง
ห้องน้ำมีไหม
ไม่ดี
ห้องน้ำ
ไปเริ่มตี
ไม่ดี
ชายไหม
ประตู
ส้วมไหม
อืมตัว
อืม
เฮ้ยมีแฟรงเก้นเลย
ไหมน้อง
อืมอืม
อ่ะโอเค
ไปไป
อืมอืมอืม
ตี
อืม
เกิดอะไรวะ
ตี
ตีตี
ทำไมมันแข็งจังวะ
ตีตีตี
เกิดอะไรกันเนี่ย
ตีตีตีห้อย
ผมขออีกกัน
ตีห้อยตีห้อยตีห้อย
ผมตันให้ผมตันให้บึม
นี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โห
โอเคโอเคโอเค
อืม
โอ้โห
เออโอเคไปครับ
ทุบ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 ไปทุบไปทุบทุบ
ไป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 ครับผม
ไปเลยช่วยช่วยทุกคนเลย
ทุบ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 
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย
ผมหลังให้เลย
โอเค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 
ไปลงไป
เอ้ยเออตี
ไปไปลุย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 
ลงไปลงไปลงไป
เออโอเคจะแตกก็จะแตกก็เอ้ยกรุงศรี
พังแล้วพังแล้วพังแล้ว
โอ้ my god แม่งแม่งมีกระตุกเลย
ไปครับ
บึม
โอเคโอเค
อืมอุ้ยไอหนังจระเข้อุ้ย
ดีอ่ะผมช่วยเอง ดี
เออไปไป
โอ้ยโอ้ย
ไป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 
โอเคไป
ใครโดนใครตะตะกี้ใครโดนตุ๋ยครับผม
อืม ผมโดนขย้ำเมื่อกี้มันจะเด้าได้มา
<laughs> โดน โดนเท่ากรรม
ขอเจ้าดึงไหม
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้ง
อืม
ทิ้งตัวลงภูเขาเอาหน้าเขาไป
คุณลงภูเขา
อืม
ใส่
โบกธงเลยครับกำลังโบกธงครับ
ตรงนี้เออเออยังตีไม่ได้นี่หว่า
โบกธงโบกธง เตรียมเตรียม
บกทงอะไร
มา
จะลอ
มามา
ภาพมันอาจจะวอบวาบหน่อยขออภัยด้วยครับมันเป็นที่เน็ตหรือเปล่าไม่รู้
เจอ
นี่เน็ตอะ
โอ
ไม่ใช่หรอก
เป็นที่เน็ตเน็ต
เค
น่าจะเป็น
ผมก็เป็น
วับวับวับครับ
frame frame rate มัน
วับวับ
Frame rate มันค่อนข้างที่แบบว่าเออ
เน็ต
โอ้โห frame rate frame rate ตอนนี้อยู่ที่เท่า
ชัดเจนเลย
Frame rate โคตร
ไหร่
เล่นเกมนี้เล่นเกมเนี้ย
อนาถเลยตอนนี้
frame rate ตกฮวบเลย
frame rate ผมตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบนะฮะ
ก็ มันเป็น open beta ไงครับก็อย่างเงี้ยโอ้โห
อ่ะ
โอเคโอเค
โอ้ยโอ้ยไส้แตกไส้แตกไอ้เหี้ยใครไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
กูเกือบลงไปนอนกับซอมบี้แล้ว
อืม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 
โอ้โหกระโดดแบบจี
โอเค
อืม
จ้าแหลกแบบพุงบาก
ตีตีตีอืม
เชดเด้แหลกสัตว์อะ
โอเค
อืมอืม
โอเคได้อยู่ได้อยู่
นี่ โยนของไปอีกทีนึง
คือ skill ของคุณไอนี่แบบแบบโคตรโคตรเมพอะ
อืม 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 เรียบร้อยครับ
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยอืออือ
นี่ผมนี่ผมเลือกถูกไหมที่เลือกตัวนี้มา
อือ อืม
เออผมว่าคุณเลือกเลือกถูกแล้วผมมาเลือกผิดเต็มเต็มเลย
อืม อืม
โอ้ god
อืม
เฮ้ยพวกคุณเลือกถูกแล้วมันตัวอึดเนี่ยมันตัวอึด
อืม นะครับ
มันมันมันไม่เสมอไปครับผม
แลกกันตายไงผมผมไม่ผมไม่อยากตายในเกมนี้
เดี๋ยวอันนี้
อืม
ตายไม่ใช่ผม
สายฟ้า
นี่เวลาเวลานะครับเวลาเราได้เหรียญทองก็ต้องสิบสองนาที
มามามา
โอ้โห
ในการ
เฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะ
โอ้โหมันมีพวกด้วยมันมีพวกด้วยเว้ย
skill โคตรน่ากลัวเลยว่ะ
นี่ไง
Two more zombie
โอ้โหโอ้โห
อ้าว
นี่ไงเออเออ
ปั๊มซอมอยู่นู่น
stun แป๊บ stun แป๊บ
ปั๊ม
โอ้
บึม
ปั๊มซอมปั๊มซอมเหรอปั๊มซอม
มันฟันแบบแมนแมนนวลนะแมนนวล
แมนนวล กำ
อ่าเอามีมีชุดนึงเหรอ
เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งน่าจะ ชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุดใหญ่ใส่ไข่ด้วย
มามามารอรอ
ชุดใหญ่
ชุดใหญ่ใส่ไข่ด้วย
ใส่ทุกอย่าง
พิเศษใส่ไข่มา
เฮ้ย อืม
บึมโอ้โห
อ๋อ
เป็น skill ที่แบบโคตรน่ากลัวเลย
งั้นตอน เราอย่าเพิ่ง
ดีดีก
นะครูครูตอน
ดี
อืม
ตอนจบ
ดี
อืม
เกมอย่าเพิ่งกดออกแล้วกันมันจะได้ไม่ค้างเนาะ
อืม อืม
อ่า
อืม
อ่าโอเค
ตีตีอืมตีตี
เออ ดี
อ๋อครับ
อืม
โอ้ย
เฮ้ย stun ก่อนบึม
กรีดกรีดเหรอกรีดกรีดเหรอกรีด
ดี เออ
ใส่ก่อน
โอ้ยหมื่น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 
เฮ้ย
อุ้ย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 โดนโดนสะกดจิต
ดีเอาไปเอาไปเอาไป
อืม อืม
เอาไปเอาไปช่วยช่วยร่วมด้วยช่วยกัน
ร้อย โอ้โห
ตี
โอ้โหไปไหนวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เดินหลงนี่แหละ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
นี่
มา
อืม
เข้ามาเลยใน
มาโอเคโอเค
วงเวทของพี่เนี่ยเข้ามาเข้ามาเข้า
ตีตีตี โอเค
เออเออ
มาเข้ามาเข้ามาเลยหนู
อืม อืม
อ่า
โอเค
นี่
โอเคได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยอือ
อัพสอง skill นี้เป็นอย่างหลักเนี่ย
เฮ้ย อืม
โอ้โอเคอ่ะ
อืม
หลักๆแล้วผมก็จะ
อะไร
โอ้ยโอ้ยโดน
อัพ
control โดน control
อืม
ดี
ตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นโอ้ตายตาย
ตีตีตี
ดี
แตกกระพุ้งแตก
โอเค
ดี
กระพุ้งแตก
ตาย
บึ้ม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มอนอีกแปดตัว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไป ไปไป
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวก่อนจะมากรีดอะไร
เฮ้ย
อ่านโอเคโอเค
แถวนี้
อืม ตีเขาให้
ไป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 
โอเค
โอ้ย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 
ไป
ไป
มาไป
ไปตีครับ
ไปเร็วรีบไปดีไปดี
โอเคโอเค
ตีไปตี
พวกคุณจะตีไปเลยเพราะ damage อะ
อืม
โอเคครับผม
อ๋อ damage damage
อืม
ดีดี ดี
ตีช้า
โอเค
ตีโอเค checkpoint checkpoint checkpoint
stun แป๊บ
เย
ไปใช่ช่วยไปช่วยไปโอ้
บึม
้
โห
อืมอืม
ไปแล้ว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 
โอเคไปฆ่ามันเออโอเคได้อยู่ได้อยู่
อืมอืม อืม อืมโอเค
ผมเดี๋ยวผมไอ้นี่ไว้ให้ นี่
โอเค
เฮ้ยมีผีผีอ้วกผีอ้วกผีอ้วกระวังระวัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เว้ยเว้ย stun ก่อน stun ก่อน
ว้าวไปแล้ว อิช
เดี๋ยวผมเดี๋ยว
เอ้ย stun บึม
ดีกัน
ตีตูด
ดีกัน
อืม
เออ
บึมเรียบร้อย
ดีกัน
ตีเขาให้
ดีกัน
โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
ดีกัน ลงไปแดนลงไปแดนขาแดน
โอเค
แล้วพายุ
เฮโมโมแดน
ลงไปนอนลงไปนอน
นี่คืออะไรพายุอ่ะ
ก็แบบเพิ่มเพิ่มพลังเลือดหรือว่า power อะไรประมาณนี้มั้ง
อ๋อโอเค
ยิง
อ๋อ
เอาแบบสองชั้น
ฮิวฮิวฮิว
เพิ่ม power อะ power ความเหนื่อยอะ power ความเหนื่อยตรงที่มันเขียนหกเอ็ดเห็นปะ
อ๋อมันแม่
มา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 
มันเพิ่มให้มันเพิ่ม
งมันเพิ่มเลือดด้วยแหละ
อืมตี
เฮ้ยสองชั้นมั่นใจเดี๋ยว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 ผม
อืม
กดให้อีกทีหนึ่ง
ตีก็ให้ลอยเลยลอยละนาวเลย
นี่ นี่
ลอยตกเหวเลย
อืม เออใช่
โอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ skill นี้ผมหน่อย อือ
อ่าแผ่นดินถล่ม
โอ้ย แต่ว่ากว่าจะใช้ skill นั้นได้นี่โคตรนานอะประมาณ
อืม อืม
ใช่ใช่ต้องใช้ต้องรอต้องรอ
อืม อืมอืม
สองนาทีเลยมั้ง ร้อยกว่าวิอะ
ผมไม่ชอบใช้ท่าไม้ตายนะมันไม่ค่อยแรงอ่ะ
อืม
ฮะ
เออตีเอาให้เอาให้
แล้ว
โอเค
เอาให้เอาให้
แต่เลยแล้วแต่คนนะ
อืม
อ่าขอเป็น skill stun แล้วกันมาแล้วก็ยิงใส่หัว
ตีตี
stun แม่ง
อุ้ยอุ้ยทหารทหาร
วางระเบิดไปแล้ว อิช
อ่า
ตีอืมอืม
ตีตีตี
อืม
อ่าตายตาย
นี่ไงฟาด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 ตีเข้าไปทุบทุบนี่ไงหน้าสะบัด
ตีก็ให้ อืม เอาเอาพลังค่าไป
อ่าโอเค
ดี
พลังค่าไปชิง
หมดแล้วหมดแล้วเอ้ยยังมีมียังมี
โอเค
เลยชุดหนึ่งเลยชุดหนึ่ง
สองชั้นสองชั้น
สองชั้นมั่นใจ
โอเค แม่งเหมือนแบบอยู่กับพวกถึกๆเยอะอะ
เชี่ยหมดละ <laughs>
แต่ตัวผมแม่งอ่อนแรงเลย
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดี
อืมอืม
ดี
อืม
ดี
แต่แม่งมี skill แบบกระโดดถีบไปนะ
ตีให้
ดี
ใช่แล้ว
ดี
เราต้องตี
ดี
โอเค
ไปเรื่อยๆครับ
อ่ะกวาดมันเข้าไปกวาดขยะกวาดขยะกวาดขยะ
เรายังมีพรุ่งนี้เสมอ เอาให้
มา
โอ้แหลก
อืมอืม
แหลกแล้วเริ่มแหลกแล้ว
ตี
เริ่มแหลกแล้ว
กวาดขยะ
อืม
เริ่ม
กวาดขยะ
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
เริ่มเห็นทรงแล้วเริ่มเห็นทรงแล้วตอนนี้
อ่า
กวาดขยะกวาดขยะขยะ
อืม อืม อืมเอาให้อุ้ย
เฮ้ยตัวใหญ่มาเว้ยตัวใหญ่มา
เอมา ตัวใหญ่ไหนตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไหนครับตัวใหญ่
อิช
โอ้ยแม่งมีการส่งลูกอุกกาบาตเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
โอ้โห โอ้
บึ้ม
ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้ย
ไปไป
โอเคโอเค
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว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 
โอ้ยไอ้
โอ้ย
level up เลยทีเดียวแจมแจมแจม
อืม ตีไว้
โอ้โหโห
ตีไว้
สุบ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 มาเดี๋ยวสองชั้นมั่นใจให้ชิมหาย
อืม อืม
ไปไปไป
เออเออเอาให้เอาให้
ที่
ไปไปไปโอ้ย
ตี
เหลืออีก
หมดยังหมด
ตี
ยี่สิบสาม
ยังหมดยัง
ให้
ตัว เหลืออีกยี่สิบสองตัวยี่สิบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยี่สิบสองเลยเหรอ
สองยี่สิบสองยี่สิบสอง
เออเอาให้
หมดยัง
ยังยังครับยังไม่หมด
ตันบึม
ที่
แล้วหนึ่งครับ ตีให้
โอเคโอเค
อืม
นั่นโอเค
ที่
อุ้ยใส่ทหารทหารใส่ชุดเกราะเออทหารใส่ชุด่เกราะ
ใส่ไป แน
ทหารใส่ชุด
โอเค
โอเคไป
โอ
เกราะ
เออนั่นแหละ
เค
เออให้
เฮ้ยสตันมันหน่อยบึม
โอ้โหไอตัวใหญ่มาโอ้โห
อุ้ย อืม
ตันก่อนว้า
อืม อืม
มืนเลย
อืม
นี่ไงโดนเข้าไปแถว
เอาเลย
อืม
ทีไส้
โอเค
อืม
แตก
โอเค
อืมอืม
ไส้แตกไส้แตก
อืม
นี่ไงช่วย
อืม
ปืนกลใส่
นี่ไง
อืม
ปืนกลโอเค
อุ้ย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 ทำไมกูวาร์ปได้
เฮ้ยทำไมมันแหลกๆวะ เออนั่นดิแหลก
โอ
สุด้ยอดสุดยอด
ย โอเคตายแล้วตายแล้วไปไปไป
ๆโอเค
ตายแล้วตายแล้วตายไปทางนี้ให้
ไป
โอเค
ไปยังไม่หมดนี่หว่ามีเหรอไม่หมดแล้วโอเคไป
มาแล้วมาแล้วแหละ
ไปครับ
แหม่
ตุยต่อตุยต่อตุยต่อ
อืม
โอเคโอเค
อืออือ
อืม
โอ้เยอะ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 แล้วเยอะแล้ว
โอ้โหโอ้โหเยอะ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 
ตีไว้ตี
เยอะเยอะเยอะ
ตี อืม
เยอะนะเยอะนะเยอะ
เยอะแล้วเยอะแล้วคราวนี้ไม่ได้แล้ว
อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหลุยลุย
มามามา
เออ
ลุยเขาเก็บเลยเพื่อน
เออเอาให้
เขาเก็บเลยเพื่อน
เก็บเขาเก็บเลยเพื่อน
เฮ้ยไอ้กิ้งก่ากิ้งก่าทองกิ้งก่าทองเหรอ
ไปไปไป ไป
นี่
นะ
ไปอืม
นี่
อืมตีตีตี
นี่
เข้าไป
ตีตี
ตีเข้าไปครับ
ไป
อ่า
อ่าโอเค
เฮ้ย
ไปไปไปลุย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 
ตันแป๊บบึม
อืม
นะโอเค ได้อยู่ได้อยู่
checkpoint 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 checkpoint
ตี
ไปโอ้โหบอสนะแม่
กระโดดไปเลย
แม่คราวนี้ชิบหายมาแล้ว
โอ้ยบอลแล้วครับ
โอ้โหบอสร้าย
นี่ไงครับ
บึม
บอสร้ายใส่เอว
ไอ้บอสกากบอสนี้ บอสกากอืม
เดี๋ยวโอ้ย
ตี
นี่ไง
ตีไว้ตี
มามาหลบหลังหลบหลังนี่หลบหลบหลังไผ่หลบหลังถังแก๊สให้มันให้มันตีแล้วมัน
ตันก่อน
อืม
จะระเบิด
อืม
เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนผมโดนผมโดนโดน
อืมเดี๋ยวไปตีทางแก๊สดิ
กู
เฮ้ยเอานี่ไปกิน
นี่
เอ้ยอะ
นี่ไง
ว้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันอะไรเนี่ย
นี่ไงโดนโดนโดน
ไปไป
โดนโดนโดน
ดีดี
อืม
พีพี
อืม
โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียนพีพีเรียนพีพี
เดี๋ยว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 
โอ้ย
อุ้ยมึนมึนเยี่ยม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
เย้
เย้ชนะแล้ว
โอ้
โอเคอย่าเพิ่งกดออกนะเดี๋ยวมันค้าง
โอเคครับผม
โอเคครับแหม่ร้อยยี่สิบ
ก
แม็
ครับ
่
แหมก่อน
เป็นที่เรียบร้อย
เก้าเจ็ดครับผมเก้าเจ็ด
ฆ่าไปเก้าสิบเจ็ดนะฮะ
โอเคครับ
โอ้ดูผมผมฆ่าได้หกต่อ
เออ
โอ้ยเหรียญทองได้เหรียญทองได้ดาวทองดาวทอง
เออนะถือว่าเวลาโอเคอยู่
โอเคครับผม นะครับ
นะครับผม
แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกรอบหนึ่งนะครับไปแล้วครับ
ครับผมไปแล้ว